เราทุกคนรู้จักความรักใช่ไหมครับ มันอาจจะเป็นความรู้สึกที่ชัดเจนที่สุด ทรงพลังที่สุดที่มนุษย์เราสัมผัสได้ เรารู้ว่าเรารู้สึกยังไงเมื่อเรารัก แต่ถ้าผมถามคุณผู้ฟังว่า ความรักมันคืออะไรกันแน่ มันคือความรู้สึกที่ท่วมท้นเหรอครับ หรือมันคือการตัดสินใจที่จะผูกพันกับใครสักคน หรือมันคือการเห็นคุณค่าในตัวเขา เรื่องที่น่าตกใจก็คือ ในวงการปรัชญาคำถามที่ดูเหมือนจะง่ายที่สุดในโลกคำถามนี้ว่าความรักคืออะไร กลับกลายเป็นหนึ่งในปริศนาที่ซับซ้อนและถกเถียงกันรุนแรงที่สุด มันมีความลับอะไรซ่อนอยู่ในคำคำนี้ ที่เราใช้กันทุกวัน แต่ไม่เคยเข้าใจมันจริง ๆ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ The Secondary Podcast และนี่คือซีรีส์ Meaning ซีรีส์ที่จะพาคุณไปเจาะลึกความหมายที่แท้จริงของแนวคิดใหญ่ ๆ ที่เราคิดว่าเรารู้จักดี วันนี้เราจะมาพูดถึงคำที่อาจจะยิ่งใหญ่ที่สุด ทรงพลังที่สุด แล้วก็สับสนที่สุดคำหนึ่งครับคำว่า ความรัก เมื่อกี้ในตอนเปิดผมทิ้งท้ายไว้ใช่ไหมครับว่าคำถามว่าความรักคืออะไร มันคือปริศนาทำไมผมถึงพูดแบบนั้น เพราะในแวดวงปรัชญา เรื่องจริง ๆ ของมันซับซ้อนกว่าที่เราคิดไว้ในชีวิตประจำวันเยอะมากครับ ปกติในชีวิตประจำวันเนี่ย เราใช้คำว่ารักเปรอะไปหมดเลยใช่ไหมครับ โอ้ย ฉันรักช็อกโกแลต ผมรักการเล่นสกี ฉันรักหมาของฉัน และแน่นอน ฉันรักภรรยาของฉัน ผมรักแม่ ผมรักเพื่อน เห็นไหมครับ เราใช้คำว่ารักคำเดียวกันหมดเลย แต่ความหมายมันคนละเรื่องเลยครับ การรักช็อกโกแลตมันก็แค่ชอบมาก การรักหมา อันนี้เริ่มใกล้เคียงครับ มันคือความห่วงใย แต่มันก็ยังไม่เหมือนกับความรักที่เรามีต่อบุคคล จุดที่เราจะเจาะลึกกันในวันนี้คือ ความรักแบบสุดท้ายครับ ความรักที่เรามีต่อบุคคล หรือที่ในวงการเรียกว่า personal love ความรักที่มันมีความลึกบางอย่าง ที่ต่างจากการชอบอย่างสิ้นเชิง ตั้งแต่ยุคกรีกโบราณแล้วครับ ที่นักปรัชญาพยายามจะแยกแยะความรักแบบบุคคลนี้ อย่างน้อยก็มีสามคำที่โดดเด่นขึ้นมา คำแรกคือ Eros ซึ่งโดยดั้งเดิมหมายถึง ความรักแบบที่เต็มไปด้วยความปรารถนาอย่างรุนแรง โดยเฉพาะความปรารถนาทางเพศ คำที่สองคือ Philia ซึ่งหมายถึงความรักแบบมิตรสหาย หรือความรู้สึกผูกพันฉันเพื่อน และคำที่สาม Agape ซึ่งหมายถึงความรักที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณค่า หรือคุณสมบัติของอีกฝ่ายเลย มันเป็นความรักแบบให้โดยไม่หวังผลตอบแทน นี่คือความเข้าใจของคนทั่วไปครับ อย่างน้อยก็ในหมู่นักปรัชญา ดูเหมือนเราจะแยกแยะประเภทของมันได้ชัดเจนแล้ว แต่เรื่องมันไม่ง่ายอย่างนั้นครับ ปริศนามันอยู่ตรงนี้ครับ พอเราพยายามจะนิยามว่าไอ้ความรักแบบบุคคลเนี่ย ไม่ว่า Eros หรือ Philia โดยเนื้อแท้แล้วมันคืออะไรกันแน่ ปริศนานี้มันไม่ได้อยู่ในตำราอย่างเดียวนะครับ แต่มันอยู่ในชีวิตจริงของเรานี่แหละ คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางทีเรารักใครคนหนึ่งมากๆ แต่ลึกๆก็รู้สึกว่าอยู่ด้วยกันแล้วไม่มีความสุขเลย หรือทำไมเราถึงยังรักคนคนหนึ่งทั้งๆที่เหตุผลทุกอย่างบอกว่าเราควรจะเลิกได้แล้ว และนี่คือปริศนาที่ใหญ่ที่สุดที่นักปรัชญาเถียงกันมาเป็นร้อยปีครับ เรารักเขาเพราะเขามีคุณค่า เช่น เขาตลก เขาใจดี หรือว่าเขามีคุณค่า เพราะเรารักเขา เห็นไหมครับว่ามันยุ่งเหยิงไปหมดเลย คำถามเหล่านี้แหละครับ คือเรื่องจริงที่ซ่อนอยู่หลังคำว่า ความรัก และนี่คือสิ่งที่เราจะมาถอดรหัสกันในวันนี้ครับ
เอาละครับ เราจะมาไล่ดูเบาะแสหรือทฤษฎีที่พยายามอธิบายว่าความรักคืออะไรกันแน่ ทีละข้อ เบาะแสที่ หนึ่ง คือ ความรักคือการหลอมรวม หรือ love as union เบาะแสแรกที่เราจะไปดูกันคือแนวคิดที่ทรงพลังและโรแมนติกมากๆ แนวคิดที่ว่า ความรักคือการหลอมรวมเป็นหนึ่ง หรือ love as union ครับ แนวคิดนี้บอกว่า ความรักคือการสร้างเราหรือ a we ขึ้นมาครับ มันไม่ใช่แค่ฉันรักเธอ แต่คือการที่ฉันกับเธอหายไป และกลายเป็นเรา มันคือสภาวะที่ผลประโยชน์ของฉันกับของคุณไม่แยกจากกันอีกต่อไป ความสุขของคุณคือความสุขของฉัน ความทุกข์ของคุณคือความทุกข์ของฉัน มันฟังดูโรแมนติกสุดๆ ใช่ไหมครับ แต่เรื่องจริงของมันก็คือ แนวคิดนี้มีปัญหาใหญ่มากครับ ประเด็นแรกคือ ความเป็นตัวของตัวเองหรือ autonomy มันหายไปไหน ถ้าทุกอย่างกลายเป็นของเรา ฉันหายไปไหน นี่มันคือความรักหรือการกลืนกินตัวตน ประเด็นที่สองที่ร้ายแรงกว่า ถ้าฉันกับเธอรวมกันเป็นเราไปแล้ว ฉันจะห่วงใยเธอเพื่อเธอได้ยังไง ในเมื่อความสนใจของเธอก็คือความสนใจของฉันไปแล้ว ความขัดแย้งตรงนี้แหละครับ ไอ้ความรู้สึกที่ทั้งอยากจะรวมเป็นหนึ่งเดียว แต่ก็กลัวเสียเป็นตัวเองไปเนี่ย มันไม่ใช่แค่ทฤษฎีเนาะ แต่มันคือสิ่งที่หลายคน หรือคุณเองก็อาจจะกำลังเจออยู่ลึกๆ แล้วถ้าลองมองความสัมพันธ์ตอนนี้จริง ๆ จุดสมดุลของคุณมันอยู่ตรงไหนครับ บนเส้นบางๆ ระหว่างเรากับฉัน คุณผู้ฟังเห็นไหมครับ ไอ้ความขัดแย้งในใจที่เราเพิ่งพูดถึง ความกลัวที่จะสูญเสียตัวตนไปนี่แหละครับ คือเหตุผลที่ทำให้นักปรัชญากลุ่มหนึ่งรู้สึกว่าแนวคิดการหลอมรวมนี้มันมีปัญหา และปัญหานี้เองครับ ที่บังคับให้เราต้องไปหาเบาะแสต่อไป
เบาะแสที่ สอง ความรักคือ ความห่วงใย Love as robust concern เบาะแสที่ สอง เลยพยายามแก้ปัญหานี้ครับ แนวคิดนี้เรียกว่า love as robust concern หรือ ความรักคือ ความห่วงใยอย่างสุดซึ้ง แนวคิดนี้บอกว่าไม่ ความรักไม่ใช่การสร้างเรา หัวใจของความรักคือการที่ฉันห่วงใยเธอ และที่สำคัญที่สุดก็คือ เพื่อตัวเธอเอง for her own sake ไม่ใช่เพื่อตัวฉัน คนที่พูดเรื่องนี้ได้ชัดเจนที่สุดคนหนึ่งคือแฮร์รี่แฟรงก์เฟิร์ตครับ เขาบอกว่าความรักไม่ใช่เรื่องของความรู้สึก แต่มันคือเรื่องของเจตนาหรือ volitional การที่คนคนหนึ่งห่วงใยหรือรักอะไรบางอย่าง มันเกี่ยวข้องน้อยกว่ากับสิ่งที่ทำให้เขารู้สึก แต่เกี่ยวกับโครงสร้างแรงจูงใจที่มั่นคง ซึ่งกำหนดความชอบของเขา และชี้นำหรือจำกัดการกระทำของเขา พูดง่ายๆ คือความรักคือการกระทำ คือการที่แรงจูงใจของคุณถูกผูกติดอยู่กับความเป็นอยู่ที่ดีของอีกฝ่าย ถ้าเขาเจ็บ คุณก็เจ็บ นี่ไม่ใช่เพราะคุณรู้สึกเหมือนเขา แต่เพราะคุณแคร์เขาต่างหาก ความรู้สึกเป็นแค่ผลพวงที่ตามมา ไม่ใช่เนื้อแท้ของความรัก แนวคิดนี้ดูหนักแน่นและรักษาระยะห่างของตัวตนได้ดีใช่ไหมครับ แต่มันก็เจอปัญหาของมันเอง ลองนึกถึงญาติเจ้าปัญหาที่คุณรักเขานะ คุณรักเขานะ แต่คุณไม่อยากอยู่ใกล้เขาเลย คุณไม่อยากจะช่วยให้ชีวิตเขาดีขึ้นด้วยซ้ำ เพราะเขาสร้างแต่ปัญหา แต่คุณก็ยังรักเขา หรือลองนึกถึงคนที่คุณรักที่เสียชีวิตไปแล้ว คุณยังรักเขาอยู่เต็มหัวใจ แต่คุณห่วงใยหรืออยากให้เขามีความสุข ในความหมายของการกระทำไม่ได้อีกแล้ว ถ้าความรักคือความห่วงใย แปลว่าคุณเลิกรักเขาแล้วหรือ ก็ไม่ใช่อีก นี่ก็เป็นจุดที่จี้ใจดำเหมือนกัน คุณเคยรักใคร แต่ก็ไม่อยากยุ่งกับเขาไหมครับ ถ้าความรักคือความห่วงใย สภาวะแบบนี้มันคืออะไรกันแน่ มันแปลว่าความรักของเราบกพร่อง หรือแปลว่าทฤษฎีความห่วงใยนี้ มันยังอธิบายได้ไม่หมด ข้อจำกัดของทฤษฎีความห่วงใยนี่เองครับ การที่มันอธิบายความรักที่ซับซ้อน อย่างรักคนที่ตายไปแล้วไม่ได้ มันไม่ใช่แค่ข้อผิดพลาดครับ แต่มันเหมือนเป็นเสียงกระซิก ที่ผลักให้เราต้องขุดลึกลงไปอีกชั้นหนึ่ง มันบอกเป็นนัยว่า บางทีความรักอาจจะไม่ได้ผูกอยู่กับการกระทำในปัจจุบัน แต่อาจจะโยงกับสิ่งที่ยืนยงกว่านั้น สิ่งที่เรียกว่า คุณค่า
เบาะแสที่ สาม ปริศนาเรื่องคุณค่า Love as Valuing เอาละครับ มาถึงเบาะแสที่ สาม ซึ่งสำหรับผม นี่คือเรื่องจริงที่เป็นหัวใจของปริศนาทั้งหมด มันคือเรื่องของคุณค่า valuing แต่คำถามคือ คุณค่าแบบไหนกันล่ะ ที่มันอยู่เหนือข้อจำกัดของเวลาและการกระทำได้ และนี่คือทางแยกที่สำคัญที่สุดครับ เรารักเขา เพราะเขามีคุณค่า หรือเขามีค่า เพราะเรารักเขา
เรากำลังดำดิ่งไปในใจกลางของเรื่องที่ซับซ้อนกันอยู่เลยนะคะ ถ้าคุณสนุกกับการเดินทางเจาะลึกเนื้อหาสนุกแบบนี้เหมือนกัน ลองกดติดตามเป็นเพื่อนร่วมทางกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดการผจญภัยทางความคิดครั้งต่อไปด้วยกันค่ะ
ความรักคือการประเมินคุณค่า Love as appraisal แนวคิดแรกบอกว่า เรารักใครสักคน เพราะเรา appraise หรือประเมินแล้วว่าเขามีคุณค่าที่ดีงามอยู่จริง เบลแมนอธิบายเรื่องนี้โดยยืมแนวคิดของนักปรัชญาผู้ยิ่งใหญ่ อย่างอิมมานูเอลคานมาครับ คานบอกว่า มนุษย์เรามีสิ่งที่เรียกว่า ศักดิ์ศรี หรือในภาษาอังกฤษที่เรียกว่า dignity ซึ่งหมายถึงคุณค่าภายในตัวเองที่หาอะไรมาเปรียบเทียบหรือทดแทนไม่ได้ เวลแมนบอกว่า ความรักคือการตอบสนองต่อศักดิ์ศรีนี้ในระดับสูงสุด ความรักคือการปลดอาวุธการป้องกันทางอารมณ์ของเรา มันทำให้เราเปราะบางต่ออีกฝ่าย พูดง่ายๆ คือ เรารักเขา เพราะเรามองเห็นศักดิ์ศรีเป็นมนุษย์ในตัวเขาอย่างชัดเจนและลึกซึ้ง จนเรายอมเปิดการ์ด แนวคิดนี้ฟังดูดีมาก แต่มันนำไปสู่ปัญหาที่คลาสสิกและร้ายแรงที่สุดในปรัชญาความรักครับ ปัญหาที่เรียกว่า ความสามารถในการทดแทนกันได้ หรือในภาษาอังกฤษที่เรียกว่า fungibility ซึ่งหมายถึงการที่สิ่งหนึ่งสามารถถูกแทนที่ด้วยสิ่งอื่นที่เหมือนกันได้ โดยไม่สูญเสียคุณค่า คิดตามนะครับ ถ้ารักเขาเพราะเขามีคุณสมบัติกอไก่ เช่น ใจดี ตลก ฉลาด แล้วถ้าเราเจอคนใหม่ที่มีคุณสมบัติกอไก่เหมือนกันเป๊ะ หรือดีกว่า ตามทฤษฎีนี้ เราก็ควรจะ trade up คือเลิกรักคนนี้ไปรักคนที่ดีกว่าได้สิ แต่นี่มันไม่ใช่ความรักใช่ไหมครับ ความรักคือการมอบหรือสร้างคุณค่า Love as bestowal แนวคิดนี้เลยกลับตาลปัตรทั้งหมดครับ เรียกว่า Love as bestowal หรือความรักคือการมอบหรือสร้างคุณค่า แนวคิดนี้บอกว่า ความรักไม่ใช่การเห็นคุณค่า แต่คือการสร้างหรือยิงหรือ project คุณค่าลงไปในตัวอีกฝ่าย เราไม่ได้รักเขาเพราะเขามีค่า แต่เขามีค่า เพราะเรารักเขา แนวคิดนี้แก้ปัญหาเรื่องการ trade up ได้ทันทีครับ เพราะคุณค่านี้เราเป็นคนสร้างขึ้นมาเอง มันจึงผูกติดกับคนคนนี้คนเดียวในโลก เขาจึงไม่สามารถทดแทนได้ แต่อีกแล้วครับท่าน ปัญหาก็คือ ถ้างั้นความรักก็ตาบอดนะสิ มันกลายเป็นการสุ่มรักใครก็ได้งั้นเหรอ เราเลือกที่จะรักคนงี่เง่า แล้วก็บอกว่าเขามีค่า เหรอ นี่คือคำถามที่ท้าทายที่สุดครับ ลองซื่อสัตย์กับตัวเองสักครู่นะครับ คนที่คุณรัก ถ้าคุณเจอคนใหม่ที่เหมือนกันเป๊ะ แต่ดีกว่าในบางข้อที่คุณแคร์ ส่วนลึกในใจคุณจะไม่สั่นไหวเลยเหรอครับ แค่การที่เราต้องรู้สึกอึดอัด หรือไม่สบายใจ แม้แต่แค่คิดเรื่องนี้ มันก็บอกเราแล้วว่า เราติดอยู่ตรงกลาง เราอยากให้รักของเรามีเหตุผล แต่ก็อยากให้มันไม่มีเงื่อนไข ไอ้ความขัดแย้งที่มันดึงเราไปมาระหว่างสองขั้วนี้ คุณรับมือกับมันในใจตัวเองยังไงบ้างครับ เรามาถึงทางตันที่แท้จริงครับ ถ้ารักเพราะมีเหตุผล คนรักก็ถูกแทนที่ได้ ถ้ารักโดยไม่มีเงื่อนไข ความรักก็ตาบอด ทางตันนี้เองครับ ที่บีบให้นักปรัชญากลุ่มสุดท้าย ต้องละทิ้งการหาคำจำกัดความแบบนิ่ง ๆ และหันไปมองสิ่งที่เคลื่อนไหว และเปลี่ยนแปลงตามเวลา เบาะแสที่ สี่ ความรักคืออารมณ์ที่ซับซ้อน Love as Emotion Complex.
เบาะแสสุดท้ายที่เราจะดูกันครับ คือแนวคิดว่า หรือจริง ๆ แล้วเราคิดมากไปเอง หรือความรักมันก็แค่อารมณ์ หรือไม่ใช่อารมณ์เดียว แต่เป็น love as emotion complex หรือความรักคือความซับซ้อนของอารมณ์ แนวคิดนี้บอกว่า ความรักไม่ใช่อารมณ์เดียวที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า เหมือนโกรธ กลัว ดีใจ แต่เป็นรูปแบบหรือประวัติศาสตร์ของอารมณ์ที่เชื่อมโยงกันอย่างซับซ้อน มันคือการที่อารมณ์ของเรากับเขา พึ่งพากัน emotional interdependence มันไม่ใช่แค่ว่า เขาดีใจเราก็ดีใจด้วย sympathy แต่มันซับซ้อนกว่านั้นครับ เช่น เวลาที่เขางงงๆเปินเปินๆเราอาจจะรู้สึกเอ็นดูปนขับขัน ในแบบที่คนอื่นห้ามรู้สึกแบบนี้กับเขาเด็ดขาด ความรักในมุมมองนี้ คือเรื่องเล่าหรือ narrative history ของอารมณ์ที่เรามีร่วมกันครับ มันคือการที่ตัวตนของเราถูกเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาผ่านความสัมพันธ์นี้ แนวคิดนี้ดูจะอธิบายความลึกของความรักได้ดีที่สุดครับ มันอธิบายได้ว่าทำไมเวลาเรารักใคร ตัวตนเราถึงเปลี่ยนไป และทำไมการสูญเสียความรัก มันถึงเจ็บปวดราวกับสูญเสียตัวตน เพราะประวัติศาสตร์ส่วนหนึ่งของเรา มันหายไปจริง ๆ ครับ เอาละครับ เราเดินทางผ่านเบาะแสทั้ง สี่ มาแล้ว ตั้งแต่การหลอมรวมเป็นเรา ความห่วงใยเพื่อเธอ ปริศนาเรื่องคุณค่า ไปจนถึงประวัติศาสตร์ของอารมณ์ แล้วตกลง เรื่องจริงของความรักคืออะไร เรื่องจริงของความรัก หรือความหมายที่แท้จริงที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ ก็คือมันไม่ใช่คำตอบเดียวครับ แต่มันคือชุดเครื่องมือ หรือแว่นตาหลาย ๆ อัน ที่ปรัชญาหยิบยื่นให้เราครับ การที่เราได้สำรวจมุมมองเหล่านี้ ไม่ใช่เพื่อให้เราเจอนิยามที่ถูกต้องที่สุด แต่เพื่อให้เรามีเครื่องมือที่จะกลับไปสำรวจความสัมพันธ์ของเราเองได้ลึกซึ้งขึ้น แต่วันนี้ผมไม่อยากให้คุณผู้ฟังแค่คิดตามครับ ผมอยากจะให้แบบฝึกหัดที่เป็นรูปธรรม ที่คุณเอาไปทำได้จริง ผมอยากจะชวนคุณผู้ฟังลองวาดแผนที่ความรักของคุณเองดูครับ ใช่ครับ เอากระดาษปากกามา นี่ไม่ใช่การทดสอบครับ แต่มันคือเข็มทิศส่วนตัวสำหรับความสัมพันธ์ของคุณ ลองใช้แว่นตาที่เราคุยกันวันนี้ เป็นเครื่องมือในการวาดแผนที่นี้ครับ หนึ่ง. เริ่มจากแว่นตาแห่งการหลอมรวมและความห่วงใยครับ ลองวาดวงกลมแทนตัวคุณและคนรัก ตอนนี้มันทับซ้อนกันมากแค่ไหน พื้นที่เรามันใหญ่แค่ไหน และมันยังมีพื้นที่ของฉันและเธอที่เป็นอิสระต่อกันเหลืออยู่มากพอที่คุณสบายใจไหม
สอง. ต่อด้วยแว่นตาแห่งคุณค่าหรือ valuing ในพื้นที่ของคนรักคุณ ลองเขียนคุณค่าหรือคุณสมบัติที่คุณรักในตัวเขา แล้วลองแยกดูครับ อะไรคือคุณค่าที่คุณประเมินว่าเขามีมาตั้งแต่แรก เช่น เขาเก่ง เขาใจดี และอะไรคือคุณค่าที่คุณสร้างขึ้นมาเอง เช่น รอยยิ้มนี้ที่มีความหมายกับคุณคนเดียว ความทรงจำนี้ที่เรามีร่วมกัน และสุดท้ายคือแว่นตาแห่งอารมณ์ หรือ emotion complex ลองวาดเส้นทางหรือประวัติศาสตร์ที่เชื่อมโยงคุณสมบัติต่างๆ เข้าด้วยกัน อะไรคือเรื่องเล่าหรืออารมณ์หลักๆ ที่ประกอบกันเป็นความสัมพันธ์นี้ แผนที่นี้มันไม่ใช่คำตอบสำเร็จรูปครับ มันคือภาพถ่ายของความสัมพันธ์ของคุณในตอนนี้ พลังของมันคือ มันช่วยให้คุณเห็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น และที่สำคัญที่สุด มันช่วยให้เราจัดการกับปริศนาใหญ่ ๆ ที่เราคุยกันมาทั้งตอนได้ครับ จำปัญหาเรื่อง fungibility หรือการ trade up ที่น่าอึดอัดนั้นได้ไหมครับ แผนที่นี้จะแสดงให้คุณเห็นเลยว่า ความรักของคุณมันไม่ได้มีแค่ฝั่ง appraisal หรือคุณสมบัติที่คนอื่นก็มีได้ แต่มันเต็มไปด้วยฝั่ง bestowal และ emotion complex มันเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ และความหมายที่คุณสร้างขึ้นมาด้วยกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่สามารถทดแทนได้ แผนที่นี้คือหลักฐานที่คุณวาดด้วยมือตัวเองว่าทำไมคนรักของคุณถึงไม่ใช่สินค้าที่จะ trade up ได้ หรือปัญหาเรื่อง Union กับ Autonomy ที่เรากลัวกันตอนแรก การวาดมันออกมาเป็นวงกลม จะช่วยให้คุณเห็นภาพที่ชัดเจน ว่าตอนนี้สมดุลมันเป็นยังไง มันคือเครื่องมือที่จะช่วยให้คุณเริ่มบทสนทนาได้ว่า เราจะขยายพื้นที่เรายังไง โดยที่ไม่ทำให้พื้นที่ฉันกับเธอหายไป แผนที่นี้มันแสดงให้เห็นเลยว่า ตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณเด่นตรงไหน และอาจจะขาดส่วนไหนไปบ้าง และมันอาจจะชี้ให้เห็นเส้นทางใหม่ๆ ที่คุณอยากจะลองสร้างมันขึ้น หรือสำรวจมันร่วมกันต่อไปครับ นี่คือเรื่องจริงที่เราต้องเจอครับ การเปลี่ยนจากผู้ที่รู้สึกรัก ไปเป็นผู้ที่เข้าใจ และออกแบบแผนที่ความรักของตัวเองสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเดินทางไปกับ The Secondary Podcast สวัสดีครับ